3 ความน่ากลัวของไขมันพอกตับ ผมเนี่ยเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์กลายเป็นไขมันพอกตับนะครับมาก่อนผมเลยรู้ว่าจริงๆแล้วไขมันพอกตับไม่ใช่แค่การที่มีไขมันไปอยู่ในตับมากขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับผลข้อที่1ที่ทำให้ผมเกิดขึ้นก็คือพอมีไขมันพอกตับเยอะมันก็มีส่วนในการที่ทำให้ระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดผมเนี่ยขึ้นด้วยอันที่2ก็คือเวลาเราเป็นไขมันพอกตับเนี่ยมันจะเกิดพังผืดขึ้นถ้าเรายังปล่อยให้ไขมันยังพอกตับอยู่แบบนั้นพังผืดก็จะเกิดขึ้นแล้วผลสุดท้ายเนี่ยในอนาคตจะเกิดข้อที่3ครับพังผืดมันเยอะจนทำให้การทำงานของตับแย่ลงมากกว่า 90% เมื่อไหร่เราจะกลายเป็นตับแข็งโดยที่ไม่จำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์แม้แต่เพียงหยดเดียวครับดังนั้นไขมันพอกตับมันเป็นโรคที่แทบจะไม่มีอาการมีคนถามผมเยอะมากเลยคุณหมอทีว่ามันมีอาการไหมผมบอกได้เลยว่าไขมันพอกตับส่วนใหญ่ 90% มักจะไม่มีอาการอีก 10% อาจจะมีอาการท้องอืดนิดหน่อยส่วนใหญ่จะพบโดยบังเอิญจากการตรวจสุขภาพประจำปีดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองเป็นไขมันพอกตับไหมหลังจากอายุ 30 ผมแนะนำว่าอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนอัลตราซาวด์จะเห็นไขมันพอกตับด้วยนะครับในการอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนจะช่วยให้คุณสบายใจมากขึ้นว่าเราเริ่มมีไขมันพอกตับไหมหรือใครที่มีหน้าท้องค่อนข้างใหญ่เป็นคนผอมแต่อ้วนลงพุงก็น่าไปตรวจไขมันพอกตับดูนะครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราดูเร็วเราก็แค่เอาไขมันออกมาจากตับนะครับไขมันก็จะไม่ทำร้ายตับเรานะครับเพราะจริงๆในตับใช่ครับมีไขมันอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกินความจำเป็นแทนที่มันจะกลายเป็นแค่พลังงานสะสมมันจะไปเบียดการทำงานของตับของเราทันทีครับสำหรับใครก็ตามที่ไปตรวจมาแล้วว่าเจอไขมันพอกตับกังวลอยากจะรักษาแนะนำปรึกษาคุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆสามารถให้คำแนะนำได้ครับแต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่อยากทานยาแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็แนะนำนะครับพิมพ์ตัว C และตัว F นะครับผมจะมีคอร์สคอร์สหนึ่งทำไว้นานมากแล้วแต่คอร์สนี้ดีมากนะเพราะว่าผมรักษาตัวเองแล้วเอาความรู้ที่รักษาตัวเองมาแบ่งปันแฟนๆครับคอร์สนี้ชื่อเทคนิคพิชิตไขมันพอกตับอยากได้ราคาพิเศษพิมพ์ CF ไว้ครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้ว่าได้ราคาพิเศษจากคลิปนี้แล้วก็ส่งให้ทีมงานทาง inbox ครับเดี๋ยวทีมงานผมจะให้ราคาพิเศษแฟนๆทุกคนครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกัน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr. Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับขอให้ทุกคนที่เป็นไขมันเกาะตับหายเร็วๆนะครับสวัสดีครับ